ว้าวค่ะเพื่อนๆดูพริกค่ะติดดอกรุ่นใหม่อีกแล้วนะโอ้โหผลก็มีดอกก็เยอะกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงกันแบบง่ายๆค่ะไล่แดงไล่ขาวในพริกค่ะเพื่อนๆโอ้โหทั้งมดค่ะทั้งเต่าทองเต่าแตงค่ะเนี่ยสีส้มๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพียบเลยอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย ไล่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยจ้า
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงง่ายๆภายใน3นาทีแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยกลับมาติดดอกออกผลอีกครั้ง
ใบเขียวๆอะไรคะแม่ก้อยคะนี่ก็คือผักชีลาวเลยนะชอบทานผักชีลาวกันไหมคะมีฤทธิ์ที่เป็นสมุนไพรหอมระเหยกินแล้วก็แบบซ่าชื่นใจเลยค่ะ
เพื่อน เพื่อนท่านไหนนะคะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องมากๆนะคะทานผักชีลาวเลยค่ะผักชีลาวนะคะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆจะเป็นซ่าๆแล้วก็ฉุนๆกลิ่นคาวปลาดับกลิ่นคาวหมูได้เป็นอย่างดีในผักชีลาวนะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะคือแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมและทองแดงและสังกะสีสารตัวหนึ่งในผักชีลาวนะคะนั่นก็คือสารโมโนโทปินมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินและที่ใบพืชผักชีลาวถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติต้านการอักเสบในพืชอายุยืนเก็บผลผลิตได้ยาวนานที่อากาศเปลี่ยนแปลงโรคมดหนอนแมลงจะเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆไม่มีผักชีลาวนะคะสามารถใช้ผักชีฝรั่งได้หรือผักชีธรรมดานะคะได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ดับ ในผัก พืช ช่วง บ่อยนะคะ นี่นะคะ เป็นข้าวนะคะข้าวที่มีวิตามินสูงนะคะเร่งการเปิดตาดอกแตกตาข้างได้เป็นอย่างดี
ต้นไม้ต้นไหนโทรมๆนะคะอยากให้เขียวกลับมาติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะข้าวเลยนะคะเป็นข้าวสวยนะคะเพื่อนๆมีข้าวสารใช้ได้เช่นกันข้าวบูดนะคะใช้ได้เหมือนกันนะคะนะคะแคลเซียมโปรตีนที่พืชผักต้องการเกลือนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้ผลไม้รสชาติหวานกรอบดีนะคะด้วยเกลือเลยนะคะค่ะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตดอกเร่งผลกันแบบง่ายนะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
ด้วยค่ะ เปลือก ก็คือ ต่อไป เป็น เป็น
B3 B5 B6 และ B12 เร่งรากเร่งเขียวได้เป็นอย่างดีนะคะ
เป็นน้ำยาล้างจานนะคะเพื่อนๆท่านไหนนะคะไม่สะดวกน้ำยาล้างจานนะคะ
สามารถใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านได้เลยสิ่งนี้นะคะจะเป็นสารจับใบ
2 ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำมานะคะ 2-3 ลิตรนะคะ
ข้าวค่ะข้าวสารข้าวสวยข้าวบูดได้หมดเลยจะเป็นสูตรจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบเร่งด่วนเลยค่ะ
ค่ะ
หนูไม่ได้มีน้ำซาวข้าวเยอะค่ะแม่ก้อยขานี่สูตรนี้เลยข้าวเลยค่ะเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลยไม่ต้องทิ้งข้าวเก่าข้าวบูดอีกต่อไปค่ะพอเมื่อเพื่อนๆใช้น้ำหมดเนาะเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยำ
อันดับต่อไปค่ะ เราไปซอยนะคะ ผักชีลาวมาเลยค่ะ เพื่อนจ๋าแม่ก้อยซอยผักชีลาวมาแล้วหอมซ่ามากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนท่านไหนที่ไม่ค่อยสบายตัวสามารถกินน้ำยาขนมจีนนะคะ แล้วก็กินสดๆกับผักชีลาวได้นะคะซึ่งมันจะสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากๆลาวค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนท่านไหนนะคะที่มีกลิ่นปากเหม็นเนาะ
ลองกิน
ผักชีลาวค่ะเพื่อนๆจ๋ายับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยนะคะ
ไข่ค่ะ5 ถึง 10 ฟองนะคะ เตรียมมาเลยค่ะ ใส่โคกค่ะเพื่อนๆตำเลยและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการเร่งเขียวพืชแข็งแรงกันแดดบำรุงกันตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลเลยไข่นะคะ มีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตผสมกับน้ำนี่เขาจะมีฤทธิ์เป็นน้ำด่างแบบง่ายๆ ความเป็นด่างนี่จะทำให้พืชของเราแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆด่างนิดๆเนี่ยดีมากๆตามเปลือกไข่ละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะ เราใส่เกลือลงไปช้อนชาพูนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ไปนะคะ
โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำปุ๋ยแห้งค่ะ ลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษเลยค่ะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ
ช่วงนี้
เพื่อนท่านไหนนะคะนิยมปลูกนะคะบอนสีนะนี่ ใช้เลยค่ะ1ช้อนค่ะ ลงไปที่กระถางเลยค่ะโรยเลย ใส่กระปุกสวยๆของเราไว้เลยค่ะ ต้นไม้ต้นไหนไม่งามนะคะโทรมมากๆค่ะ โรยปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษสูตรนี้เลยค่ะนี่ ต้นไม้ต้นไหนไม่งามก็ใช้เลยค่ะ กระถางเล็ก1ช้อนชานะคะ กระถางใหญ่ๆนะคะ1 ถึง 2ช้อนโต๊ะไข่นะคะ ที่เราตำไว้เรียบร้อยนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะนี่ใส่ไปในสูตรไล่แมลงสูตรพิเศษของเราเลยค่ะไข่ไปแล้วนะคะ
เปลือก
เพื่อนๆก็ขยำเนี่ยค่ะ คั้น ผักชีลาวนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยจากผักชีลาวออกมาค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมมากๆ ให้เขาเขียวๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อเราคั้นนะคะ น้ำผักชีลาวแล้วนะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังจ้าเร่งรากทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่เราใช้ 2ฝานะนี่ค่ะช่วยมาเลยค่ะ
ไปนะคะ
ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 น้ำครึ่งนึงนะคะ
ลิตร
น้ำผักชีลาวสูตรพิเศษของเราค่ะครึ่งนึงค่ะแก้วนี้แหละพืชงามเขียวโตเร็วทันใจมดไล่หนอนไล่แมลงครบจบในสูตรเดียวเลยใส่ลงไปเลยค่ะกล้วยของแม่ก้อยนะคะ
ค่ะ ไล่
มีกระชอนรองอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไปเลย ขอสูตรแบบปลอดภัยค่ะ สูตรธรรมชาติในการไล่มดไล่แมลงค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะ ผักกินใบค่ะแม่ก้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลยค่ะ นี่หอมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินทางใบช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆค่ะ มีฝนตกสลับกับร้อนนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะฉีดพ่นทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใต้ใบด้วยนะคะ ป้องกันราน้ำค้างในผักกินใบได้แม่ก้อยค่ะ
ด้วย
เจอราน้ำค้างแล้วค่ะ นี่เริ่มมีเหลืองๆแล้วก็จุดด่างๆขาวๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะเน้นทางดีเลยค่ะเพื่อนๆใต้ใบด้วยนะเพื่อนท่านไหนนะคะ
สำหรับ
ไม่ต้องการไล่ค่ะแม่ก้อยค่ะต้องการนะคะกำจัดขั้นเด็ดขาดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ
มดนะคะ
เพื่อนๆใช้สิ่งนี้นะคะน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเป็นด่างนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ชอบทำยังไงคะแม่ก้อยขาน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ
มี ที่ทำ
ก็คือขี้เถ้าค่ะ1ถ้วยใส่ไปในน้ำนะคะ 1-2 ลิตรอย่างนี้นะพักไว้1คืนค่ะเพื่อนๆก็จะได้น้ำด่างใสปิ้งอย่างนี้เลยค่ะนี่มดหนอนแมลงเพลี้ยเขาไม่ชอบใส่ลงไปนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมก้อยเว้นไว้แล้วท่านไหนนะคะหนูไม่มีน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะแม่ก้อยขาหนูเป็นคนเมืองค่ะ ใช้อะไรคะใช้สิ่งนี้นะคะยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆทำให้ไข่มดหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆค่ะเขาฝ่อค่ะ
ค่ะ นะคะ
ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ มีน้ำด่างใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนชาต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ
นี่ก็ไม่
ขนาด1ลิตรค่ะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะ ในกรณีเนาะมดหนอนแมลงเพลี้ยระบาดมากๆค่ะแม่ก้อยต้องฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าเราก็ไปดูวิธีใช้เลยค่ะปลูกมะเขือไม่ได้กินเลยค่ะแม่ก้อยใบเล็กใบหดนะใบงอเจอเพลี้ยไฟลายแดงมากินนะคะเจอแมลงหวี่ขาวด้วยนะพ่นด้วย
ไป ยัง
สูตรนี้เลยค่ะ นี่คนอร่อยนะคะ เวลากินผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆก็นำผักชีลาวค่ะมาบำรุงพืชผักแล้วก็ไล่แมลงได้อย่างง่ายๆเลยบนใบนะคะ
พ่นค่ะ
แล้วก็ใต้ใบค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะ ต้นไม้เริ่มมีอาการโทรมๆค่ะแม่ก้อยสะระแหน่พืชผักของหนูนะคะ ใบไม่เขียวใบไม่ใหญ่นะคะ เมื่อดินเขายุบนะคะ เพื่อนๆต้องเติมด้วยดินสูตรนี้นะดินปลูกของเราเลยค่ะ
ก็คือนะคะ
จะเป็นดินถุงนะคะ ดินที่ผสมใบไม้นะคะ ดินผสมใบกัมปูมะพร้าวสับได้หมดเลยค่ะ เติมด้วยสิ่งนี้นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษของเรา เติมลงไปนะคะ2ช้อนนะคะ เพื่อนก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ต้นไม้ไม่งามนำดินสูตรพิเศษสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงพืชผักเลยค่ะเพื่อนๆผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าดินที่ผสมเปลือกไข่สูตรพิเศษของเรานะคะ ต้นไม้ไม่งาม ใบเล็กใบหดนะคะสะระแหน่ของหนูไม่งามเลยเพื่อนๆทำสูตรนี้เลยรับเลยนะคะ เพื่อนทำไว้ใช้เลยเห็นผลจริงว่าสะระแหน่กระถางนี้นะคะ
บอกค่ะ
จากโทรมๆยุบๆนะคะ ไม่มีสักใบค่ะ แต่ตอนนี้ เราใช้ดินสูตรนี้นะคะสะระแหน่ของเพื่อนๆก็จะใบเขียวใบใหญ่แตกใบแตกยอดได้สม่ำเสมอนะคะต้นไม้พืชผักนะคะ
ค่ะ
งามสวยอยู่แล้วนะคะ เราก็เติมค่ะปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษได้เช่นกันนะคะ1ช้อนชาต่อ1กระถางเลยค่ะโรยลงดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสะระแหน่งามนะคะ เป็นสาวพันปี เก็บกินเก็บขายได้นานจ้า
สูตรนี้นะ
นะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีนี่บอนสีกวนอิมค่ะบอนสีนะคะ
ค่ะ ก็
ช้างเผือกใบบัวค่ะ สูตรนี้นะคะบำรุงบอนสีได้สวยมากๆเพิ่งแบ่งออกไปค่ะ แบ่งหัวออกไปนะคะ จะกระตุ้นให้บอนสีของแม่ก้อยนะคะ แตกกอสวยๆใบงามๆนะคะ เติมดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดินสูตรนี้เลยนี่ที่เราเพิ่งทำไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บอนสีช้างเผือกใบบัวด้วยค่ะ อีกถ้วยหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเติมลงไปเลยและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะแม่ก้อยขาหนูปลูกเป็นสวนเป็นไร่เลยค่ะ เพื่อนๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะ
ชีลาวสูตรพิเศษของเรานะคะ
น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ใส่ลงไปเลย
อยู่ที่นะคะ1 ลิตรโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ1 ช้อนค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ1 ช้อนค่ะก็จะคั้นนะคะ ผักชีลาวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าขยำขยี้ขยี้อย่างนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้ดีมากๆแยกผักชีลาวค่ะออกมาเลยค่ะ ใส่ชามไว้เลยค่ะเศษผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆก็นำไปใส่นะคะ ที่โคนต้นไม้ได้เลยค่ะ กองค่ะ ค่ะหน้าตาเป็นยังไงคะเพื่อนๆค่ะนี่โอ้จะเขียวๆอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาผสมเลยจ้ามดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะกล้วยไม้นะคะสูตรนี้นะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากล้วยไม้ได้ด้วยนะอยากให้กล้วยไม้งามนะคะ ออกดอกเป็นพวงเป็นช่อนะคะ ย้อยๆสวยๆกันอย่างนี้นะคะทำให้กล้วยไม้ของเพื่อนนะคะหน่ออวบๆนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียด้วยนี่เลยค่ะเพื่อนจ๋าเร่งรากกันแบบง่ายๆทำให้หน่อกล้วยไม้นะคะอวบๆนะคะ กุหลาบออกดอกดีสม่ำเสมอกระถางหนึ่งนะคะ ดอกเพียบดอกตึมกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลยไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนจ๋ากุหลาบนี่ก็เพี้ยไฟค่ะสำคัญเลย เขาชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ กุหลาบค่ะสวยจังเลยนี่มันก็เพาะจากต้นเล็กๆค่ะ ตอนนี้โตแล้วบอนสีนะคะ สีสดๆสวยๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆน่ารุ้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กวนอูค่ะเพื่อนๆน่ารุ้นเลยค่ะ นี่ฮกหลงค่ะ สียังไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆจ๋ากระตุ้นเขาหน่อยค่ะน่ารุ้นเลย โปเซียนดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆน่ารุ้นเลยค่ะเน้นทางดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พริกต้นไหนนะคะ ใบหงิกใบงอนะคะ ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆเจอเพี้ยไฟ ลายแดงลายขาวแล้วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนเกษตรที่น่ารักของเราหลายท่านค่ะถามแม่ก้อยมาค่ะแม่ก้อยค่ะฟักทองนะคะ ของหนูค่ะติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วง ผลที่ติดอยู่ดีๆอย่างนี้นะคะ ก็หลุดร่วงนะคะ เกิดจากอะไรคะเกิดจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกสลับกับร้อนนะคะ แถมมดหนอนแมลงเพลี้ยก็เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นสูตรนี้เลยฉีดพ่นไป ที่ลูกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันการสลัดดอกนะคะทำให้ติดผลได้ดีพ่นทั้งหมดเลยค่ะเสริมเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาเลยค่ะงามแล้วสวยแล้วก็ต้องฉีดนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ สูตรง่ายๆนะคะทำไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ไปก่อนค่ะ